ซิลิโคนตัวไหนนะครับที่นานไปนะครับจะทำให้เกิดความคล้อยได้มากกว่ากันนะครับ ความคล้อยของซิลิโคนนี่นะครับเวลาอยู่ในร่างกายเราเนี่ยปัจจัยแรกคือ เราเนื้อของเราก่อนนะครับเต้านมเราคล้อยหรือเปล่า ถ้าเต้านมของคุณผู้หญิงเองคล้อยซิลิโคนมันก็คล้อยตามนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแล ทรวดทรงของเราให้ไม่คล้อยนะครับถ้าเราคล้อยเต้านมก็จะคล้อยส่วนปัจจัยของซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนผิวยิ่งบางนะครับก็จะมีโอกาสที่นานวันไปมันอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเวลาเราลุกยืนขึ้นนะครับซิลิโคนทุกอันเนี่ยมันก็จะมีความน้ำหนักทิ้งตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยิ่งผิวบางนานไปมันก็จะคล้อยได้มากกว่าผิวผิวหนางั้น ผิวส่วนมากนะครับ ผิวเรียบ จะบางกว่าผิวทราย อีกปัจจัยหนึ่งคือขนาดนะครับถ้าเราใส่ขนาดใหญ่นะครับน้ำหนักของซิลิโคนก็จะมีแรงโน้มถ่วงดึงลงนานไปก็จะคล้อยมากกว่าขนาดเล็ก